สวัสดีครับ วันนี้ก็มีแบตเทียบกล้องฟูจิที่อยากจะมาแนะนำกันนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบเลยครับคือแบตตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ด้วย USB C ผมว่าเดี๋ยวนี้แทบทุกบ้านเนี่ยก็น่าจะมีสาย USB C กันหมดแล้วนะครับ นึกถึงเวลาเราไปเที่ยวนะครับ เราก็ต้องแบกที่ชาร์จแบตกล้องไปเสมอ อันนึงก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ผมว่าเกะกะพื้นที่พอสมควรเลย เจออันนี้เข้าไปมีหัว USB C สามารถใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย และข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราแบตหมดหน้างานเนี่ยเราสามารถเอา power bank โทรศัพท์นะครับมาใช้ชาร์จได้ด้วยทำให้เราสามารถถ่ายรูปได้อย่างไร้กังวลเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับคือมันจะมี indicator แสดงสถานะแบตก็จะโชว์ว่าแบตลูกนี้เนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วไม่ต้องมานั่งเดาว่าแบตสำรองของเราเนี่ยใช้ไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ใช้ ก็อยากให้แบตแท้ก๊อปปี้จุดนี้ไปทำบ้างนะครับ คือก้อนหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆเป็นพัน แต่ว่าไม่คิดจะพัฒนาอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานบ้างเลย เจอของเทียบเข้าไปราคาแค่หลักร้อย เท่าที่ลองใช้มาก็คือค่อนข้างอึดนะครับ ที่เหลือก็รอดูยาวๆว่ามันจะทนทานแค่ไหน จริงๆแบรนด์นี้เขาก็ยังมีทำแบตแบบอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟฉายถ่าน เก้า โวลต์ถ่าน เอ เอ อะไรพวกนี้ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ